สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะดอกซากุระนะครับภูเขาฟูจิเป็นสัญลักษณ์นะครับหุ้น ญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเราก็มาชมเลยนะครับรอบบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับออกบ่ายโมงตรงนะ วันนี้มีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับ 7 สิงหาคม 2567 นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายเด่น 9 กับ 0 กับ 1 นะครับเน้นที่ 9 กับ 0 นะใครชอบ 1 ก็จัดไปนะครับ คู่กับ 2 3 4 5 นะ 90 อันนี้คือชุดวินนะข้างล่างสีเหลืองนะ 92 02 93 03 94 04 95 05 นะครับ เน้นที่ 4 กับ 5 เราก็มาดูที่ 4 กับ 5 เป็นหลักนะครับตามนี้นะครับอ้าวฟันธงที่คราวนี้ฟันธงก็ไม่พ้นที่ 9 นั่นแหละ9 นะครับ 9 92 29 นะครับ 93 39 นะครับ 94 49 นะครับ 95 59 นะครับ 04 40 นะครับ 05 50 นะส่วนตัวรองก็คือ 02 กับ 03 นะครับส่วนชุดวินก็ 2 3 4 5 9 0 ตัวรองคือ 1 นะใครชอบ 1 ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ วิ่งลูดเป็นหลักนะครับ คู่เจาะไม่ค่อยจะแม่นบอกไว้ก่อนเลยคู่เจาะมันไม่ค่อยจะแม่นนะครับนี่นะครับ มาดูที่ เน้นที่ 9 ก็ดูที่ 9 นะครับนี่นะทั้งแถบเลยนะครับ ตามนี้เลยครับ ส่วน 2 3 4 5 อันนี้คือเด็กวินนะครับใครชอบ 1 ก็ 1 ใส่ด้วยนะครับ รูดวิ่งขอเลือกที่ 9 เป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับนี่ KE บายนะครับก็มีตามนี้วันนี้วันพุธแล้วเหลืออีก 2 วันไม่เป็นไร ขอให้เฮงๆรวยๆนะมี อย่าทุ่มอย่าอัดนะครับ ชอบเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับอย่าไปอัดอย่าไปหวังรวยจากสิ่งนี้นะครับมันนอกจากดวงเราดีโชคเราดีทางนี้เท่านั้นถึงทุ่มอัดได้นะแต่สำหรับใครที่ไม่มีโชคทางนี้ทำงานสาย อะไร ใช้ใจแทบขาด ค่อยได้เงินมาอย่างนั้นนะอย่ามาลงทุนนะครับอย่ามาทำนะ ไปทำงาน เลยเพราะว่า วาสนาเรามันไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นักประมาณนี้นะครับ ก็ให้ ชี้แนวทางเฉยๆนะ ใครเลิกได้ก็เลิกใครเลิกไม่ได้ก็เลิกประมาณนี้นะครับ ต้องเลิกให้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าหวังรวยทางนี้ <laughs> ที่อาจารย์พูดมานี่ไม่มีความมั่นใจเลยใช่ไหม <laughs> ไม่มีความมั่นใจเลยฮะ ไอ้เลขมันก็เข้าอยู่แต่ว่าดวงเรามันไม่ค่อยจะนั้นเท่าไหร่นะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกันแล้วกันนะขอให้ทุกคนสู้ๆกันแล้วกันนะครับ พูดเมื่อกี้ใจห่อใจเหี่ยวหมดเลยฮะครับเอา ไปก็ไปด้วยกันสู้ๆกันแล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ